สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็ มาชมเจ้าฟูโซ่ไฟเตอร์นะครับ ที่ผมได้ต่อไว้ครับ วันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับ มาครับเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็คันนี้ก็รวมเวลาสร้างก็ อาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับคันนี้ ก็แต่งประมาณ สไตล์เดิมครับ ของอู่ช่างติ๊กนะครับ ประมาณนี้ครับก็มีนาซา หน้าแล้วก็กลาง หลังเหมือนเดิมนะครับ ฝาท้ายก็จะเป็น จะเพิ่มมาจะเป็นประมาณนี้นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะตีท้ายดังกว่าคันอื่นๆนะครับ คันนี้จะพิเศษมากเลยครับพิเศษตรงนี้ครับนี่ครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวจะใหญ่มากครับคันนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นรถของจริงก็ จะยัดเครื่อง 210 หรือไม่ก็ 240 ครับ ก็ได้นะครับอันนี้แต่ผม ตีกลวยใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ก็ จะให้เป็น สมมติว่าเครื่องเป็น 240 เลยนะครับ 240 นะครับคันนี้ ไฟเตอร์ ก็สไตล์ฟูโซ่นะครับ ก็สวยประมาณหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็โอเค แต่ยางอาจจะเราอาจจะไม่ค่อย เหมือนจริงเท่าไหร่นะครับ แคปเลส คันนี้เคยพิเศษกว่าคันอื่นก็นี่ครับ พื้นล่างดำนะครับเป็นสี สดใสเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ ถังน้ำมันเลสนะครับ ถังลมก็เลสนะครับ ก็เป็น คันแรกนะครับของผมจริงๆครับ สำหรับฟูโซ่ครับยังไม่เคยทำจริงๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็น่าจะได้วิ่งดินให้ดูกันเร็วๆนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ เข้าสู่ทีมงานช่างติ๊กโมเดลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 2,000 ซับแล้วนะครับ ขอบคุณคนติดตาม ทุกๆคนเลยนะครับ ที่ติดตามช่องช่างติ๊กโมเดล ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็จะสร้างสรรค์โมเดล ให้ FC ได้ดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ FC ที่มาขอซื้อก็ ผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับช่วงนี้ เพราะว่า ยัง เป็นการเปิดช่องใหม่นะครับ ยังไม่มีรถเยอะนะครับ ก็ยังไม่ปล่อยก็แล้วกันนะครับ ก็ ดูช่างติ๊กไปก่อนนะครับเนาะ กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ช่างติ๊กทำคนเดียวนะครับ เผื่อรับงานมาแล้วผมกลัวทำให้ไม่ทันนะครับ ก็ ไม่กล้ารับงานนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่สนใจในโมเดล กระดาษของช่างติ๊กนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฟูโซ่ ไหนลองเอาจอดเข้าดูกับพวกเขาสิ มาดูกันกับจอดคู่กันกับฮีโน่อีซูซุว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมก็ว่าสวยดีนะครับ ก็ ไม่น่าเกลียดนะครับฟูโซ วิกเตอร์ กีก้า เดก้านะครับ ก็สวยนะครับ สวยสไตล์ฟูโซ ส่วนป้ายนี้จะเป็นป้ายที่ผมพิมพ์เอานะครับตัวนี้ ไม่ได้ป้ายเขียนเหมือนกับคัน ก่อนๆนะครับ ก็อาจจะได้วิ่งดิน ให้ดูเร็วๆนี้นะครับ สำหรับเจ้าฟูโซคันนี้ นี่ครับ ดูชัดๆเลยครับ รู้สึกว่าคันนี้รู้สึกว่ามัน ตามันจะเล็กๆไปนะครับ FC ว่ามันผมหรือเปล่าครับ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่าเนาะ ตามันเล็กๆไปนิดนึง หรือมันเป็นกับแสงหรือเปล่าครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ FC ดูกันว่าตอนนี้ฟูโซ่ไฟเตอร์ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝาก FC กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ ให้ติ๊กโมเดลด้วยนะครับ สวัสดีครับ